ทำแหนมนะจ๊ะทุกคน อันนี้แม่ทำไม่เยอะนะ เดี๋ยวค่อยไป pre-order ใหม่ เราจะคั้นไปเรื่อยๆค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแล้ว มันจะเหนียว อืม มันจะเหนียวส่วนผสมก็มีกระเทียม มีข้าว มีหนัง หนังนี่เราซื้อมาต้องไปต้มก่อนนะคะ อ่า แต่เนื้อหมูนี่มันดิบ ดิบ ส่วนผสมก็มีเกลือเป็นหลัก มีชูรส ใส่น้ำตาลนิดนึง ทีหลังแม่จะใส่ถุงสองมือเลย เมื่อย ทำมือเดียวแล้วเมื่อย ทำมือเดียวแล้วเมื่อย มันเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ นะมันจะคั้นไปเรื่อยๆ คั้นไปเรื่อยๆ จนกว่า มันจะเหนียว เมื่อยมือ ทำมือเดียวไง ปกติถ้าทำใส่ถุงมือสองมันจะทำได้สองมือ
ค่ะ นี่คือทำเสร็จแล้ว
แต่แม่ทำ เหนื่อย เมื่อยแขน
นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs> มันจะมีห่อเล็กห่อใหญ่อยู่ นะคะ แม่ก็ อันนี้ก็จะขายห่อละสามสิบนะคะ เออ ถ้าห่อยี่สิบนี่คือไม่ได้กำไรเลย เพราะว่า หมูมันแพง คือใช้เนื้อสะโพกอย่างดีนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ สามวันเนาะ สามวันมันก็จะเปรี้ยวพอดีนะคะ อืม แต่ว่ามันก็มีแค่นี้ล่ะ <laughs> คือแม่ต้องดู โอ้ยเนาะ อืม เขามาตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานแม่ นะคะ นี่ก็คือ ว่าจะขึ้นไลฟ์ก็เพลงมันดังดัง เดี๋ยวจะไปสวดมนต์ก่อนก็แล้วกัน ห่อนี้จะเอาไว้กิน ห่อนี้ไว้กิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม อ่า เอาไว้กินห่อหนึ่งได้แค่สิบสามห่อ แต่ขายไปแล้วหกค่ะ ขายไปแล้วหก อันนี้แหนมแม่จ๋าเด้อนะคะ แล้วก็ ส่วนน้ำพริก อันนี้ก็น้ำพริกแม่จ๋านะคะ แม่จะใช้ชื่อว่าเป็นน้ำพริกแม่จ๋านะ อ่า ถ้าใครจะกินก็ถ้าใครถามน้ำพริกอะไรเนี่ย บอกน้ำพริกของแม่จ๋านะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ น้ำพริกก็จะเหลืออยู่ประมาณสิบกว่ากระปุกนะคะ คือเราอ่ะจะทำ ทำขายหมดแล้วทำใหม่ขายหมดแล้วทำใหม่แม่จะไม่สต็อกสินค้านะคะ อ่า น้ำพริกปลาร้านี่คือละลายในปากเพราะบดละเอียดมากไม่ต้องกลัวว่าก้างปลาหรือเศษตะไคร้ข่าจะทิ่มคอเอาเป็นไปไม่ได้ นะคะ นี่ก็คือแหนม แหนมของแม่จ๋านะคะ ลูกกบมันตั้งชื่อให้ แหนมแม่จ๋ากับน้ำพริกแม่จ๋า <laughs> เข้าท่าเข้าท่าอยู่พี่น้องจ๋า